ยามเช้าค่ะ หอมหอมเลยพี่น้องนี่ อยู่ทางบ้านก็เต็มหนึ่ง หลังจากฝนตกมื้อคืนก่อนเนี่ยค่ะ สดชื่นไป ลูกชายไถกลบไว้ค่ะ ถ้าแม่นสมัยก่อนนี่ก็ไถนาฮุดนั่นล่ะพี่น้อง ไถนาฮุดไว้ อันต้นไอ้ พอดีลาวไถไว้แล้วก็ฝนใหญ่มาใส่ของลาว มันพอดีพอดีเลย ผู้ใดล่ะเอาขวดน้ำมาทิ้งไว้ มีเห็ดเกิดบ่ กิ่งไม้พวกนี้เอาไปอ่อยไฟดีๆ เด้พี่น้อง มันอันนั้น เนี่ย มันเป็นไม้เนื้อแข็งไหมคะ แบบว่ามันบ่ดับง่ายนะคะ เครือนี่ เครือต้นคิ้วๆ นี่นะพี่น้อง ถ้ามันอันนั้นน่ะ มันสิพันไปเรื่อยๆ เด้พี่น้องเนี่ย แม่น้อยต้องดึงออก พะยูงค่ะพี่น้อง แม่น้อยนี่เริ่มปลูกปี หลายคนถามนะคะ ว่าปลูกได้จักปีแล้ว แม่น้อยปลูกปีที่มีโควิดนะคะ ปี 63 บ่คะ เนี่ยค่ะ 5 ปีเนาะพี่น้องเนาะ 4 ปี 5 ปี เนี่ย สิได้ประมาณนี้ล่ะค่ะ มันสิมาช้าตอนปีแรกอะค่ะ ปีแรก ปีที่สอง มันสิเป็นต้นน้อยๆ อยู่ พอหลังจาก 2 ปีแล้ว มันก็จะแบบใหญ่เร็วเลยนะคะ เนี่ย คือจั่งพะยอมอะ อันนี้ยางนาค่ะ โอ้ สูงไปเลยค่ะ อ๋อ แม่น้อยถ่ายเมื่อกี้นี่ต้นใน นี่พะยอม เมื่อกี้นี่มันเป็นต้นในยางนาตัวค่ะพี่น้อง ที่แม่น้อยถ่ายเมื่อกี้นี่ อันนี้พะยอมเนี่ยค่ะ แล้วสิเป็นต้นสีดำ เนี่ย เพราะว่าเมื่อกี้นี่แม่น้อยถ่ายน่ะ มันจะเป็นต้น นะ ต้นนี้จะเป็นต้นยางนาค่ะ ต้นนี้พะยอมค่ะพี่น้องเนี่ย ต้นนี้เป็นไอ้ตะเคียนทองค่ะ ต้นสีดำเนี่ย พอฝนตกลงมา เพิ่นก็ดีใจเด้ต้นไม้พี่น้อง แตกใบสนั่น อันนี้ใบพะยอมค่ะ กระรอกน้อยพี่น้องเห็นบ่ นั่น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  ดุดดิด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 ไป นั่น แม่น้อยว่ามันสิหลายกว่าสองโตบ่ เพราะว่าอยู่ข้างบนนั่นก็กินหมากม่วงนำแม่น้อยเนาะ พอแม่น้อยลงมาข้างล่างนี่ก็เห็นเพิ่นมาต้อนรับแล่นดุดดิดดุดดิดดุดดิด กระรอกน้อย ฮะ เบิ่งต้นไม้ให้แม่บ่ พระคุ้มครองบักหล้าเด้อ อย่าให้มีไผมาจับ นั่น เห็นบ่ <laughs> ดุดดิดดุดดิด ไหนไหนให้ดูใกล้ๆหน่อย ไม่ต้องกลัว อยู่ในกล้องอาจสิบ่เห็นค่ะ นั่น เห็นบ่ ลงมาข้างล่างนี่ แถวนี่มันสิมีหญ้าเด้บัดนี้ แต่ว่าแม่น้อยว่าปีถัดไปก็อาจสิบ่มีหญ้า เพราะว่าต้นไม้มันเริ่มคลุมแล้วค่ะ ที่แม่น้อยย่างลงมา ปกติแล้วหญ้าก็เกิดหลายนะคะ แต่ว่าต้นไม้มันคลุม หญ้ามันก็เลยบ่เกิดค่ะ เนี่ย ก็สิเหลืออยู่นิดเดียว ที่หญ้าเกิดค่ะ เมื่อกี้แล่นดุดดิดดุดดิดอยู่แถวนี้